ความลับของคำตอบคือคำ
น้องน้องคะลองชิมไหมคะตำปูค่ะ
ขายดีเหมือนเดิมนะครับร้านส้มตำป้าจ่องเรียกว่าพอช่วงเที่ยงเที่ยงนี่แฟนประจำนี่ก็มากันแน่นขนาดร้านนะครับเรียกว่ามือไม่ว่าง
ค่ะ ค่ะ
ถือครกถือสากตลอดครับ
เดี๋ยวเราจะไปถามป้าจ่องนะคะ ในฐานะที่ป้าจ่องเนี่ยเป็นตัวแทนแม่ค้าส้มตำแห่งประเทศไทย
ขนาดนั้นแหละ
ถามว่าปูเค็มที่ใส่จานส้มตำเนี่ยป้าจ่องซื้อมาจากไหนและเป็นปูอะไรคะ
ครับ อันนี้ตำอะไรป้า
ตำปูจ้า
ตำปูเหรอครับ
เหรอคะ
จ้า
ป้าจ่องเป็นคนที่ไหนอะ
คนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ปูเค็มเนี่ยป้าจ่องรู้ไหมคะว่าเป็นปูอะไร
ปูเค็มนี่ก็เป็นปูทะเลนะคะปูน้ำก่อยนะคะ
เอ๊ะแล้วป้าจ่องเป็นคนอีสานเนี่ยทำไมกินปูทะเลล่ะคะ
ก็ปกติก็คนกรุงเทพก็กินนะคะเลยมาขายส้มตำก็ต้องซื้อปูอย่างเงี้ยมาตำนะคะ
อืม
แล้วตอนสมัยอยู่ LA เนี่ย <laughs> ใช้ปูอะไรคะ
ปูนาค่ะ
ปูนาเหรอ
ปูนาเนี่ยถ้าเป็นหน้านาข้าวเนี่ยนะคะเขาจะจับกันมาเยอะแล้วมันจะอร่อย <chuckles> คือมัน มีทั้งความมันเพราะว่าอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะแต่เป็นเพราะว่าปริมาณจำนวน ประชากรของปูเนี่ย ในปูนาเนี่ยมันจะเยอะเพราะว่าหน้านาหน้าอะไรเนี่ยจะเยอะมาก ทางอีสานเนี่ยเขาไม่ใช่ใส่ส้มตำอย่างเดียวนะคะเขาเอามาชุบแป้งทอดอร่อยมาก ขายแบบ เหมือนกับพวก snack อะไรพวกนี้เลย จริงๆเนี่ยมันเป็นแหล่งของสารอาหารที่สำคัญนะคะมีทั้งโปรตีนมีทั้งแคลเซียมและอีกอย่างหนึ่งรสชาติของปูดองเนี่ยมันช่วยเพิ่มรสชาติของส้มตำให้มันจี๊ดจ๊าดขึ้นให้มันมีรสชาติมากขึ้นเนื่องจากโปรตีนที่อยู่ในนั้นนะคะแล้วก็ความเค็ม ที่มีอยู่
นี่ปูอะไรอะป้า
ปูจืดค่ะ
เหรอคะ
อ้าวไม่ใช่ปูเค็มเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
คือทำไมต้องแยกกันอะป้าทำไมปูจืดกับปูเค็มมันต่างกันไง
ลูกค้าเขาอยากกินปูด้วย
อ๋อ
บางคนก็กินปูแบบไม่เค็มบางคนก็ชอบกินปูเค็ม
เวลาสั่งต้องบอกด้วยสิจะเอาปูจืดหรือปูเค็ม
ๆค่ะต้องบอกค่ะปูจืดค่ะ
แล้วนี้
ปูเค็มค่ะ
ต่างกันตรงที่
ตรงที่ไอ้นี่เค็มไอ้นี่ไม่เค็มไอ้นี่เค็มไอ้นี่ไม่เค็ม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยใช้ปูวันละกี่ตัวจำได้ไหมคะ
นี่มีแบบว่า
ซื้อ
มีเรียกลูกค้ามาชิมหน้าครกเลยนะ
วัน ปูจืดวันละโลครึ่งแล้วก็ปู เค็มครึ่งโล
มันมีปูสักกี่ตัวเนี่ย
ป้าก็ไม่ได้นับนะมีแต่ชั่ง
เหรอป้ากะดูสักกี่ตัว
ถ้าปลาดุกนะจำได้โลหนึ่งมันจะมี3
ไม่เอาคุยเรื่องปู ปลาดุกไม่อยากรู้ นี่นะครับที่ป้าจ๋องบอกว่ามีปูอยู่2อย่างปูเค็มกับปูจืด อันนี้น่าจะเป็นปูเค็มนะครับถ้ามองทั้งปูจืดกับปูเค็มในนี้น่าจะมีประมาณสัก40ตัว 40 ตัวนี้ขายไปแล้วบางส่วนนะครับ ป้าวันนี้ขายเกือบ100 ครกได้ไหม
ก็เกือบ100นะคะ
อันนี้ก็แสดงว่าใช้ปูเฉพาะร้านนี้เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช้ปูเยอะมาก
อาจจะแบบเกือบ100 ตัวเนาะ
ใช่แล้วแถวนี้ไม่ได้มีร้านป้าจ่องร้านเดียวด้วยนะคะมีตั้งหลายร้าน
ใช่ มีคู่แข่งของป้าจ๋องอยู่ทั่วไปหมดนะครับ
ปูนี้เราดองเองหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ดองเองค่ะ ซื้อมาค่ะ
แล้วมีวิธีเลือกปูยังไงคะ
เอาตัวที่มันแข็งๆนะคะ แล้วก็ตัวที่มันออกแดงๆ
อ่า
ตัวแน่นๆนะคะ
แล้วป้าจ๋องไปรับปูมาจากไหนอะ
ไปรับปูมาจากตลาดนะคะ
ตลาดที่ไหนคะ
บางกะปินะคะ
ตลาดบางกะปิแล้วครับ
อ๋อ
มีขาประจำนะคะ
อะไรดีครับ10 บาทเลยครับ10 บาทเลย ตอนนี้มาถึงตลาดสดบางกะปิแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่ป้าจ๋องบอกว่ามาซื้อปูจากที่นี่ นี่มองไปนี่ของสดเพียบเลยนะครับ
ใช่ค่ะมีผักผลไม้มีอาหารทะเลหมูไก่แต่ว่า
ยังไม่เห็นปูนะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวลองเดินหาดูครับว่าแผงขายปูนี่อยู่ที่ไหน
ฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่
สงสัยแถวๆนี้ค่ะเพราะว่าเริ่มมีอุปกรณ์ในการทำส้มตำแล้ว
เพราะไปสุดขอบฟ้า
พี่คะแถวไหนเขาขายปูเค็มคะ
ปูเค็ม
ค่ะ
ตลาดกลาง
เจอแล้วค่ะ
นี่ปูอะไรครับ
อันนี้ปูสะแหม
คุณสแหมเหรอคะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่
ที่เขาซื้อไปใส่ส้มตำคือปูนี้หรือเปล่าคะ
มันมีปูสะแหมปูนา
แล้วปูนากับปูแสมอะไรขายดีกว่ากันนะ
ไอ้ปูนี่มันจะขาย
ปูสแหมขายดีกว่าเหรอคะโอ้โห
โอ้ ตัวใหญ่เนาะ แล้วปูนาหน้าตาเป็นยังไง เหมือนปูแสมไหม
เหลือหน่อยเดียวเนี่ย
อันนี้ปูนานะครับ
อันนั้นปูนา
ซื้อไปใส่ส้มตำเหมือนกันเหรอคะ
อันนั้นปูอีสาน
คนอีสานนิยมปูนา
แล้วใครนิยมปูแสมล่ะ
มันแล้วแต่คนชอบ
อันนี้ปูนานะครับ ส่วนอันนี้เป็นปูแสมที่เขากินในร้านส้มตำถ้ามองอย่างนี้เนาะ จะเห็นว่าที่มันต่างกันก็คือตรงกระดองมันนะครับ
ใช่แล้ว
นี่ถ้าเป็นปูนานี่กระดองมันจะ
เรียบ
เรียบๆมนๆกลมๆ
สวยกว่าด้วยค่ะ
ใช่ สีจะส้มๆเนาะ
หลายสี
แต่ถ้าเป็นปูแสมที่เขากินกันในร้านส้มตำกระดองมันจะสากกว่านะครับเป็น
ใช่ค่ะ แล้วก็สีดำๆม่วงๆ
คล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ แล้วพวกปูนี่พี่รับมันจากไหนอะ
อ๋อเขาจะมาส่ง50 ปี๊บหรือ100
เป็นปูปี๊บเหรอ
เป็นปูปี๊บ
ไม่ได้ใส่ถุงพลาสติกส่งเลยมานะ
เป็นปี๊บแล้วใส่ถุงพลาสติก นั่นมาในปี๊บอีกทีนึง
ก็หมายความว่าที่จะซื้อกิโล2 กิโลนี้ไม่มีขายใช่ไหมคะต้องเหมาปีมาเลย
ไม่มีต้องเหมาปี๊บ
พี่แล้วปูเนี่ยที่เขาบอกเอามาส่งเนี่ยเอามาส่งจากไหนนะ
ตลาดสี่มุมเมือง
ตลาดสี่มุมเมืองเหรอ ที่รังสิตนะ
วันศุกร์
หลังจากที่แม่ค้าที่ตลาดบางกะปินะครับบอกว่าปูเค็มที่ขายกันนั้นรับมาจากที่ตลาดสี่มุมเมืองตอนนี้เราก็เลยมาตามหาร่องรอยของปูเค็มที่นี่นะครับที่ตลาดสี่มุมเมือง
ค่ะตอนนี้เราอยู่ในตลาดแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เห็นเลยนะคะว่าปูเค็มที่อยู่ในปี๊บหรือที่เรียกว่าปูปี๊บนั้นอยู่ตรงไหนค่ะ
ใช่ อยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวเราต้องไปเดินหาดูว่าถ้าเป็นปูเค็มนี่เขาจะวางขายกันที่ส่วนไหนของตลาด สันนิษฐานเอาง่ายๆนะครับเดินไปร้านไหนปี๊บเยอะๆก็คงจะเป็นร้านขายส่งปูเค็มนะครับ
ไปตามหาปี๊บกัน
ตลาดปลาร้าของดองที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโอ้โห
ในประเทศไทย น่าจะแถวๆนี้เนาะ
ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มี
ปี๊บหน่อไม้ค่ะ
หรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปสุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไป
เดี๋ยวลองแวะเข้าไปดูร้านนี้ดูนะครับร้านแม่บุญตาตลาดสี่มุมเมืองเห็นบอกว่าขายของดองเกือบทุกอย่างเลยนะครับนี่
แม่บุญตา ค่ะ มีหน่อไม้ดองหน่อไม้อัดปี๊บปลาร้า
กระเทียมดองด้วยนะครับและที่สำคัญก็มีปูเค็มด้วยนะครับ
ค่ะ
เข้ามาในนี้ก็จะได้กลิ่นแบบว่า
กินเค็มๆไม่รู้
กลิ่นเค็มๆเหมือนแบบ กลิ่นผักดองกลิ่นอะไรนะครับมีแต่กลิ่นของดอง
ไม่รู้ว่าเป็นปลาร้าหรือว่าปูเค็มกันเนี่ย ปี๊บหน่อไม้
นี่พื้นนะครับนู่นปี๊บสูงชนเพดานเลย สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่วาสนาพาไปดูปูใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้ก็คือปี๊บใส่ปูเค็มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าปี๊บไหนปูเค็มปี๊บไหนไม่ใช่ปูเค็ม
อ๋อที่เป็นที่รู้กันคือถ้าผูกเชือกนี่เป็นปูเข็ม
อ่า
ทำไมมันต้องใส่ปี๊บด้วยพี่
มันบรรทุกมาง่ายแล้วซ้อนได้ถ้าใส่ถังมาเนี่ยมันจะต้องมีการมัดจำถังแล้วถังเนี่ยบางทีแบบ
อ๋อครับ
มันกินพื้นที่มันจะกลมไหมคะ กลมกินพื้นที่แล้ว มันจะต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวเปิดดูข้างในได้ไหมพี่ว่าในปี๊บนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะดู อันนี้เป็นปูใหญ่แล้วจะมีไซส์หนึ่งปูเล็ก
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าไซส์ใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ไซส์ใหญ่
แต่อันนี้คือที่เขาไปทำส้มตำกันนะพี่
ค่ะ
เขาเอามาจากไหนกันครับ
เอามาจากระนองค่ะ
จากจังหวัดระนองเลยฮะ
อ๋อ
ค่ะมาจากระนอง
คือ 10 ล้อเนี่ยขนปูจากระนองแล้วก็มาที่นี่เลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าระนองนี่ต้องเป็นแหล่งค้าปูรายใหญ่
ตอนนี้รายใหญ่สุดแล้ว
รายใหญ่ที่สุดแล้วเหรอครับ
ในประเทศไทยเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วอย่างเวลามาส่งพี่วาสนาทีนี้เขามาสักกี่ปี๊บกัน
ก็10 ล้อหนึ่งประมาณ800 ปี
โอ้โห
โอ้ 800 ปี๊บเหรอครับ
รถ10 ล้อขนมาเลยเหรอคะ
ค่ะ800 ปี
พอมานี่ก็คือทยอยขายไปหมดเลย
ก็ทยอยไปเรื่อยๆก็จะมีใกล้ๆนี่คือสะพานใหม่และรังสิต
มีตลาดไหนบ้างพี่
แล้วก็มีรอบๆข้างนอกอีกค่ะแล้วต่างจังหวัดด้วย
ครับ เอาต่างจังหวัดก็มารับที่นี่นะครับ
เราไปส่งค่ะ
อ๋อไปส่งด้วยเหรอฮะเดี๋ยววันนี้ก็มีรถไปส่งเหมือนกันเหรอครับ
ค่ะนี่กำลังจะขึ้นไปสะพานใหม่
ตอนนี้กำลังเอาปูขึ้นรถแล้วนะครับ จากปูเค็มนะครับที่นอนอยู่ในกะละมังที่ตลาดสดบางกะปิพอมาถึงที่นี่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับตอนนี้บรรดาปูเค็มทั้งหลายก็มานอนอยู่ในปี๊บที่วาสนาเจ้าของร้านบอกว่าปูเค็มหรือว่าปูปี๊บนี่นะครับที่ร้านที่ขายส่วนใหญ่นี่นำเข้ามาจากจังหวัดระนองเลยนะครับ
ค่ะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราคงจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดระนองกันแล้วล่ะค่ะ เพื่อให้เห็นว่าปูเหล่านี้มาได้อย่างไร
ใช่เพราะฟังดูแล้วดูเหมือนว่าที่จังหวัดระนองนี่น่าจะเป็นแหล่งค้าปูหรือว่าแหล่งส่งออกปูที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะครับ เขาบอกว่าที่นี่ปี๊บเยอะแล้วนะครับไปที่ระนองจะมีปี๊บเยอะกว่านี้อีกหลายเท่าตัว จากนี่ไปก็สัก8 ชั่วโมงคงจะถึงระนองเดินทางลงใต้กันนะครับ
8 ชั่วโมง ตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัดระนองแล้วนะคะ แล้วที่นี่ก็คือตลาดเทศบาลของระนอง มาถึงแต่เช้าก็ต้องแวะกินกาแฟกันก่อนค่ะ
จากที่ได้เบาะแสนะครับว่าร้านปูปี๊บที่ตลาดสี่มุมเมืองบอกว่าปูที่ขายส่วนใหญ่นั้นรับมาจากระนองเราก็เลยตามมาถึงที่นี่แต่ว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าร้านขายปูปี๊บหรือที่ส่งปูปี๊บนั้นเป็นยังไงบ้าง
คิดว่าน่าจะไปตามหาแหล่งที่มีปลา มีปู มีของส่งมาเยอะๆดีไหม
น่าจะเป็นพวก สะพานปลาหรืออะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวยังไงกินกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวลองนั่งสองแถวตามไปเก็บข้อมูลดูครับ ไปสะพานปลาใช่ไหมพี่
ใช่ครับไปสะพานปลาครับ
แล้วเหรอคะ สะพานปลา
ตรงนี้สะพานปลาท่าเรืออยู่ทางนี้นะครับ
ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป
ปูเค็มมันไม่ใช่ด้านนี้